แก๊สรั่วปุ๊บให้ลากไปทันทีเพราะมันถ้ามันโดนประกายไฟเล็กน้อยเมื่อไหร่ บึ้ม นะครับพื้นไม่เปียกน้ำทำไมพื้นต้องไม่เปียกน้ำเพราะถ้าเรามาใช้เอ้ย AED ไหนเอาอยู่นี่ หันมาเพราะถ้าเรามาใช้กับเครื่องนี้ปุ๊บ เครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับใครตอบได้บ้าง
เครื่องปั๊มหัวใจ
เครื่อง AED มันคือ Automatic Exciting Defib หรือเครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติ มันใช้กระแสไฟฟ้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับหม้อแปลงใหญ่ๆ3หม้อ รวมกันมันคือสิ่งที่ตัวนี้ จะช็อตหัวใจผลิตไฟฟ้าออกมาในการปั๊มหัวใจหนึ่งครั้งลองคิดว่าถ้ามันพื้นเปียกน้ำอยู่แล้วเรากดใช้เครื่องนี้ตึ๊บเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งคนป่วยทั้งเราเนี่ยตายคู่เลย ตายคู่เลยนะครับเราจะกลายเป็นคนหมดสติไปด้วยฉะนั้นพื้นต้องไม่เปียกน้ำเมื่อทุกอย่างเราประเมินเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเข้าประเมินผู้ป่วยครับ ประเมินความรู้สึกตัวโดยการครับ ผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองไม่มีเสียงอื้ออื้อออกมาหรือไม่มีการขยับร่างกายนั่นคือผู้ป่วยหมดสติไหมครับหมดสติขอความช่วยเหลือทันทีครับทุกคนทำตามครับ ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร1669ให้นำเครื่อง AED มาด้วย
ให้นำเครื่อง AED มาด้วย
จบครับนี่คือการขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นประเมินการหายใจผู้ป่วยทันทีครับ โดยเราจะประเมิน6 ถึง 10 วินาทีแต่ในหลักสูตรของการ CPR ประเทศไทยแล้วสำหรับภาคประชาชน8 วินาทีคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดใครเคยดูมวยไหมครับ ถ้า8 วิแล้วไม่ลุกนั่นคืออะไรครับ
นับ10
น็อกเอาท์
นับ10
นะครับเรานับนะครับ1 ถึง 8ครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 8คือผู้ป่วยไม่หายใจแล้วทำการครับ
ผู้ป่วยไม่หายใจ
ผู้ป่วยไม่หายใจ CPR ทำไมเราต้องบอกก่อน CPR ครับสังเกตไหมครับเวลาช่วยเหลือคนป่วยจะทำอะไรก็ตามจะมีอะไรครับไทยมุงแล้วไทยมุงทำอะไรครับ ถ่ายรูปแล้วก็นี่นะครับไลฟ์สดเลยฮะถ่ายรูปไปก่อนไลฟ์สดนี่ครับตอนนี้มีคนป่วยหมดสตินะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่นั้นเราต้องป้องกันตัวเองไหมครับพวกเรากู้ชีพเรารู้กันอยู่ป้องกันตัวเองเลย ผู้ป่วยไม่หายใจ CPR เพื่อตะโกนบอกว่ากูจะช่วยเขากูจะปั๊มหัวใจแล้วนะ ต่อเลยครับวิธีการวัดนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเราวัดจากอะไรครับหัวนมสองข้างใช่ไหมครับ ลากลงมาตรงกลางเสร็จแล้วตัดเส้นตรงลูกกระเดือกนะครับตัดลงมาจุดตัดตรงนั้นคือจุดที่เราจะวางส้นมือลงไป ข้างไหนถนัดเอาข้างนั้นวางอีกข้างหนึ่งมาประกบ นะครับให้สนิทแบบนี้เราปั๊มบิดแขนมาข้างหน้าแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเลยครับเคยมีคนถามค่ะไม่ใช่คนหาคนไปทำแล้วมาถามผมกลับเนี่ยวันนั้นน่ะเป็นปั๊มผู้ป่วยยายอายุเกือบ80 ปี วัดไปปุ๊บแม่งอยู่หน้าท้องเลย แล้วผมจะปั๊มยังไง มันก็เลยมีวิธีการ เห็นภาพไหมครับเห็นภาพไหมเห็นภาพวิธีการวัดแบบใหม่ก็คือวัดไปเลยครับลากซี่โครงตัวเอง ลากจนมาจุดตรงกลางข้างบน มีจุดตัดสองอันเนาะจุดตรงกลางตรงนี้คือลิ้นปี่ มีครับมี เราอาจจะต้องเป็นแบบคุมนิดนึงแล้วลากมา จะเจอตรงนี้ตรงเนี้ยคือจุดลิ้นปี่ ให้เอามือข้างที่ไม่ถนัดวางไปเลยครับ2นิ้ว วางบนลิ้นปี่นะ2นิ้วเสร็จแล้วเอามือข้างที่เราถนัดที่เราจะลงเนี่ยต้นมือเนี่ยวางต่อมาข้างบน บน2นิ้วตรงนี้นะไม่ใช่วางข้างบนนี้นะ ให้วางต่อ2นิ้วตรงนี้ นั่นจะตรงจากจุดตรงกลางตัดตรงนั้นพอดีโดยไม่สนใจหัวนมของยาย นี่คือจุดปั๊ม โอเคนะครับ มาดูถึงวิธีการปั๊มนะครับเห็นไหมครับ ตั้งฉาก90องศาแขนบิดมาข้างหน้าเห็นแขนไหมครับแขนน้องจะบิดมาข้างหน้านะครับเพราะมันจะเป็นการล็อกแขนไม่ให้แขนงอ แล้ววิธีการปั๊มเราจะไม่ใช้แรงจากแขนเอ้ย <coughs> เสียงเพี้ยนแล้วเสียงแผลเราจะไม่ใช้แรงจากแขน เราจะใช้แรงจากเอวและลำตัวลงไปนะครับ เริ่ม1และ2และ3และ4และ5และ6ทำไปเรื่อยๆครับถ้าปั๊มคนเดียว ให้ปั๊มไปเลยครับ2นาทีให้ได้200ครั้งถึง240ครั้ง ตกนาทีละ100ถึง120แต่ถ้าเราทำ2คน เราจะเป่าปากด้วย ผมไม่บอกว่าห้ามเป่าปากนะครับแต่ผมบอกว่าถ้าสบายใจจะเป่าปากผู้ป่วยคนนั้นถ้าผมถึงเขาใช้คำว่าสบายใจถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เราเราสบายใจที่จะปั๊มให้ที่จะเป่าปากนะครับสบายใจ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยใครก็ไม่รู้เป็นยายอายุ80ปีเคี้ยวหมากอยู่ เราจะปั๊มเลยเราจะเป่าปากไหมฮะคนนึงนะครับปั๊มเดียวดีกว่า นะครับหรือสอง ที่นะถ้าเป็นที่อายุ8ปีหมดสติ ที่จะเป่าปากไหมฮะ เขาสบายใจเขาเลยเป่าปากเป่าอย่างเดียวนะฮะลิ้นไม่ต้องนะพี่นะ นะครับเหมือนกันครับแล้วช่วงนี้โควิดใช่ไหมฮะ บางคนอาจจะไม่สบายใจเฮ้ยโควิด -19 เว้ยอันตรายหรือเปล่าเราก็ปั๊มอย่างเดียวก็ได้ นะครับแต่ถ้าสบายใจจะเป่าปากอย่างพี่เจอพิตตี้อยากจะเป่าปากพี่ก็เป่าไปด้วยแต่ของพี่พอนะพี่นะอย่าเป่าเกิน ปั๊ม30ครั้งเป่าปาก2ครั้งปั๊ม30ครั้งเป่าปาก2ครั้งถ้าเป็นก็จะครบ5รอบ5รอบเสร็จปุ๊บประเมินการหายใจโดยการ เหมือนเดิมครับ มองตั้งหัวจรดเท้าประเมินการหายใจนับ1 ถึง 8 วิเสร็จแล้วปุ๊บถ้าไม่หายใจปั๊มต่อ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าหน่วยกู้ชีพจะมา หน่วยแพทย์จะมา หรือจนกว่าจะมีคนเปลี่ยนหรือจนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วถ้าเราปั๊มต่อเราตายแน่ๆ ก็หยุดพักประมาณสักนาทีหนึ่งแล้วปั๊มต่อก็ได้ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาผมขอ2คนเลยครับคู่แรกออกมาเลย
The sun goes down, the stars come out. Where have the times gone? My universe.
Will never be the same.
Pop Danthology.
Losing it all on my own.